สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอิร์ธสวัสดีครับพี่เอิร์ธเป็นคนขับรถค่ะ สวัสดีครับค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ4 คน 1 2 3 4เดินทางไปชลบุรีค่ะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะรจนาจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ3 วัน ส่วนน้องเอิร์ธนี่ก็พอดีนัดเพื่อนไว้อยู่ที่บางแสนค่ะ น้องเอิร์ธไปเที่ยวค่ะ พอดีกับจังหวะที่รจนาตั้งใจจะไปบวชอยู่แล้วนะคะ คือรจนาตั้งใจจะไปบวชตั้งแต่ก่อนที่แม่รจนาจะเสียด้วยซ้ำไปนะคะ แต่คุณแม่ก็เสียก่อน รจนาก็เลยหาจังหวะ ไปค่ะ ไปกับเด็กๆก็เลยรอช่วงที่ปิดเทอม แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะนะคะ รจนาก็เลยพาเด็กๆไปค่ะ ไปบวชที่วัดที่จังหวัดชลบุรีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันเลยค่ะ แล้วก็รจนาจะเก็บบรรยากาศระหว่างทางไปให้ดูนะคะ แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศที่วัดให้ชมด้วยนะคะ ที่รจนาจะไปบวชไปปฏิบัติธรรมชื่อวัดป่าวชิรบรรพตนะคะ ตอนนี้เราก็แวะพักรถพักคนนะคะ อยู่ที่ปั๊มปตท.ค่ะ เลยเขต สระแก้วมานิดนึง
มาค่ะมากินข้าวด้วยกัน
นี่ค่ะ นี่รจนาห่อข้าวมาจากบ้านค่ะ มีอะไรเปิดดูซิ ไข่คั่ว
ตับทอด
แล้วก็ตับทอดค่ะ ห่อมาจากบ้านแต่เช้านะคะ ก็มานั่งกินที่หน้าร้านเขา
ตับอร่อย
แล้วก็ซื้อแก้ว ซื้อน้ำเขาแก้วหนึ่ง <laughs> กินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวรจนากับเด็กๆขอตัวกินข้าวเช้ากันก่อนค่ะ จะได้เดินทางต่อกันค่ะ
อืม
อือหือ
อืม
อันนี้อร่อยด้วยยังไง
กินโดนพริก
<laughs> แค่นเหรอ
น้
<laughs> น้ำ
น้ำ
เมื่อกี้รจนานั่งสอนว่า ถ้ามีความสุขก็ไม่ต้องคิดถึงแม่ คิดถึงพ่อก็ได้ แต่ถ้ามีความทุกข์ให้คิดถึงพ่อแม่เป็นคนแรก เข้าใจไหมลูก
เดี๋ยว ถ้ามีความสุขไม่ต้องคิดถึงแม่
ก็ได้
คิดถึงพ่อก็ได้
ไม่ต้องคิดถึงแม่ คิดถึงพ่อก็ได้ <laughs> ไม่ต้องคิดถึงพ่อแม่ก็ได้ <laughs> แต่ถ้ามีความทุกข์ให้คิดถึงพ่อแม่เป็นคนแรก
ช็อกโกแลต
กินเยอะๆเดี๋ยวไปถึงวัดหลังบ่าย 3เราบวชบ่าย 3เราก็จะไม่ได้กินอะไรเลยเป็นของเคี้ยวยกเว้นน้ำปานะ โอเค อัดวิตามินแล้วก็อัดไอ้นี่ไปเยอะๆเดี๋ยวจะหิวตอนกลางคืน
อือหือ
อิ่มแล้วค่ะเตรียมตัวออกเดินทางได้ทีนี้ก็จะเดินทางยาวเลยเราก็จะไม่หยุดพัก ตอนนี้รจนากับเด็กๆก็เข้าเขตชลบุรีแล้วนะคะอีกประมาณ 15-16 กิโลก็ถึงวัดแล้วนะคะ ก็แวะทานข้าว เช้าแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็คือแวะเข้าห้องน้ำเติมน้ำมันนะคะ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ80 90 100รจนาให้น้องเอิร์ธขับรถให้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทางเข้าวัด
วัดป่าวชิรบรรพต
นี่ วัด <laughs> วัดป่าวชิระ
อีก 600 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
บรรพต
อารัสอารัส
แล้วก็เข้าไปอีก600 เมตรค่ะ ถึงแล้ว
ไม่บัตรทับไปเอา
ถึงวัดแล้วเดี๋ยวรจนากับเด็กๆก็จะเก็บของลงจากรถค่ะ
ข้างหลังได้ไหม
พี่เอิร์ธมาส่ง ไปพี่เอิร์ธกลับแล้วเราก็ ไปเตรียมตัวรอบวชค่ะรจนากับเด็กๆมาถึงบ่ายโมงนะคะมาถึงก่อนเวลาบวช2 ชั่วโมงค่ะมีบวช2 รอบนะคะก็คือรอบ11 โมงกับรอบบ่าย 3นะคะ
เราจะได้ตื่น
รจนามาไม่ทันรอบ11 โมงค่ะก็เลยมารอบบ่าย 3นะคะ
เราจะต้อง
ถ้า 11 โมงเราต้องออกมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5เนอะ เมื่อเช้าออกมาตอน7 โมงนะคะ พี่เอิร์ธก็ ไปแล้วค่ะ โอ้โหดูน้ำแอร์หยดว่ะ พี่เอิร์ธไปไหนไปบางแสน
ไปเที่ยวกับเพื่อน
<laughs> โอเค
เย้
ไป
เราจะต้องตื่นตี 3:30
ตี 3เพื่อเตรียมตัวลงมาตี 3:30หรือตี 4เดี๋ยวเราไปดูข้อระเบียบปฏิบัติ อันนี้เราก็จะไปรอขออนุญาตบวชขออนุญาตหลวงพ่อบ่าย 3 โมงเราไปนั่งรอได้ทุเรศจังเลยสงบเสงี่ยมค่ะ
มาปฏิบัติธรรม
<laughs> อยากขับรถเก่งอ้อนอ้อนอยากขับรถเก่งเป็นอั่งเปา อั่งเปาเราต้องสงบเสงี่ยมนะลูก นี่ไงเวลาปฏิบัติธรรม
ตี 3:30
ฮะ
ตี 3:30
ตี 3:30ลงมาตี 3:30ใช่ไหม โอเค ป่ะอันนั้นเขาคนที่บวชก่อนหน้านั้นไง เรา ต้องมารอบวชบ่าย 3ป่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ
แล้วก็ไหว้
ใช่ไหว้พระก่อน3 ครั้ง
ครับสำคัญ
ใช่ <laughs> ทางนู้นก็จะเป็นคนที่บวชก่อนนะคะทำวัดค่ะ ด้านในนะคะ อันนี้บริเวณด้านนอกนะคะ มาให้แม่ตาแม่กราบลูก พาเด็กๆมานั่งรอค่ะ
คนที่ลง
ร่มรื่นดีค่ะ
อันนี้จากบุรีรัมย์
ศีลกับสิกขาบทต่างกันยังไง
สิกขาบทเป็นข้อห้าม
จัดแถว
ศีลน่ะ
แล้วกลับกัน
ศีลเป็นความสำรวมกายวาจา
ไม่เหมือนเดิม
ทำไมอั่งเปาอ่านจำได้อ่ะ อ่านแป๊บเดียวเอง
ก็จำแต่อันง่าย
กิเลสหยาบหยาบ
รอตอบอย่างเดียว ไม่ท่อง
เราก็เดินเข้าตรง
จำไม่ได้
ให้โยมทุกคนท่องนะโยมแอบออกเสียงดัง
เมื่อกี้นั่ง
ทุกคนช่วยออกเสียงโดยเฉพาะโยมใหม่วันนี้
ฟังข้อปฏิบัติ เนาะ
เสียงดังหน่อยเอาดังๆนะครับ
แล้วก็ตรวจ ATK ค่ะ
พูดความรู้ความกันเสียงดัง
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปที่พักนะคะ ไปอาบน้ำเตรียมตัวลงมาทำวัดเย็นนะคะ เอาของไปเก็บที่พักนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไป เอากุญแจห้องพักค่ะ 331 อันนี้ชั้นไหนแล้วลูก ชั้น3แหละ อันนี้ชั้น3
ไป ไปทางนี้
331 อันนี้328
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว จะล่วงแล้ว กุญแจ
มันหลังมอเขาไม่ยอม
อย่างกับโรงแรม
ถึงที่พักแล้วค่ะ ตอนนี้โหที่นอนที่ให้มาก็กองก่อนค่ะ ต้องรีบอาบน้ำนะคะ ต้องลงไป เขาเรียกว่าทำวัดเย็นค่ะ
ต้องอาบน้ำก่อน
ใช่ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมตัวลงไปทำวัดเย็นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำเตรียมตัวก่อนค่ะ ช่วยกันเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าเวลาจุนมากเลย ต้องรีบเตรียมตัวแล้วก็ออกไปให้ทันก่อน 5:50 นะคะ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ 5:50 แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับเด็กๆ ก็จะเตรียมตัวไป ทำวัดเย็นกันแล้วค่ะ ไหนยืนซิแม่ชีอ๋อม ได้ โอเค เดิน
บ้านหนูมีขี้ปู
ไม่เป็นไร เสื้อมันใหญ่อยู่ อันนี้เป็นบริเวณ รอบๆที่พักค่ะ อยู่ใกล้ภูเขาเลยนี่ สวยมากเลยค่ะ นนพราหมณ์น้อยอั่งเปากับพราหมณ์น้อยอ๋อมแอม เอาจักรยานหรือจะเดิน ขับได้
ตลกอ่ะ จริง
เดี๋ยวรจนาจะซ้อนอ๋อมแอมค่ะ
20 บาท
ไปแล้วอั่งเปา เอาไปเร็วมากค่ะ อันแม่ชีผ้าถุงปีมา แบบว่าปั่นไม่รอเลยอ่ะ แบบปั่นไม่เกรงใจผ้าถุงเลยอั่งเปาอ่ะ ค่ะ ตอนนี้รจนากับออมแอมอั่งเปานะคะ ก็มาถึงห้องพักแล้วค่ะ ก็ทำวัดเย็นตั้งแต่ 5:30 นะคะ จนถึง สามทุ่มครึ่ง นะคะ ก็ขึ้นมาห้องพักแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนกันแล้วค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งค่ะ ไปทำวัดเช้านะคะ แล้วก็ รจนากับออมแอมอั่งเปานะคะ มาบวชหรือว่ามาปฏิบัติธรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 30 แล้วก็วันที่ 1 นะคะ 3 วัน วันที่ 30 เป็นวันเกิดอั่งเปาค่ะ ครบรอบ 15 ปีค่ะ 15 หรือ 16
15
ค่ะพอดีก็ถือโอกาสดีเลยเป็นมงคลเลยค่ะปีนี้อายุ15ปีแล้วก็ได้มาทำบุญนะคะมาบวชพอดีเลยยังไงวันนี้รจนากับเด็กๆก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นไปทำวัดตั้งแต่ตี 3:30นะคะแล้วก็หลังจากบวชเสร็จนะคะรจนาก็ว่าจะพาเด็กๆเที่ยวทะเล1วันค่ะ รจนากับเด็กๆต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็รจนาก็ขอให้ผลบุญที่เกิดจากการบวชปฏิบัติธรรมภาวนาครั้งนี้นะคะส่งถึงผู้ที่รักและหวังดีกับครอบครัวของรจนาด้วยนะคะสาธุค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและกำลังใจสำหรับช่องรจนาครัวคนเดินป่าและครอบครัวของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ชีน้อยสวัสดีค่ะเตรียมตัว อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนอนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารจนาอาจจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ท้ายคลิปให้ชมกันนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายเพราะว่าพระท่านไม่อนุญาตให้ถ่ายตอนปฏิบัติธรรมเนาะ โอเคค่ะ เฮ้ยรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
ป้าจำความได้
เอ้ย นี่ไงป้าว่าแล้วว่าเขาให้มาผิดไซส์ นี่ไงก็ว่าอยู่
ลัคกี้
เฮ้ย ว่าแล้วเชียว
คนสวยเนาะ
อันนี้คือ
เกิดมาสวย
เนี่ยค่ะผ้าปูที่นอนมันไม่พอค่ะมันไม่พอที่นอนอั่งเปาก็เลยทำแบบนี้ <laughs> บอกว่ามันไม่ถึงอ่ะคือมันไม่ถึงอ่ะเนี่ยผ้าปูที่นอน มันจะบาปไหมถ้าเราขำอ่ะ เอาของออมแอมได้ครบยาวอ่ะโอเคปูได้
สวยไง แต่หมอน
มันจะบาปไหม ไหนบอกลักกี้อ่ะ
มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมได้อยู่ไหม
เฮ้ย หรือว่า อย่าเสียงดังเนาะหรือว่าเขาให้ทำแบบนี้ ถ้าที่นอนพอหรือว่า มันไม่พอหมอน ที่นอนพอแล้วหมอน
ก็นอนได้
ก็ได้อยู่ของอ๋อมอ่ะ
ก็ไม่ขี้เหร่
เออ
แต่ที่นอนฉันเท่ดิ เท่สุดเลย มันมีที่กั้นด้วย
วี
ผ้าห่มหนา
ผ้าห่มสำหรับหน้าหนาว
ที่